แม่งตกหนักด้วยนะ
ไม่ดีอ่ะ
เหี้ย
Be advised, OpFor has located a bomb.
เออ มันเปียกไงเหี้ยกูเพิ่งอาบน้ำเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตรงนี้ก็มีว่ะ
เข้าไม่ได้ เก็บลองมายิงมึงนะ
โอเคกูดูหน้าต่างอยู่มึงดูประตูไว้
กูดูตรงนี้ดูตรงนี้อยู่ฝั่งที่เฮียนี่อยู่
อยู่หน้า อยู่หน้า มึงเข้ามาไหม
ยิงเฮียโดนทั้งตีเลยจริง
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
แล้วพี่เกมพี่
โอ้โหฝั่งนึงแม่งทำ
15 seconds left.
หน้าต่าง
Bomb defuser in place. Defuser located. Disable it.
ไม่วางแล้วด้วย หน้าต่าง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 ไอ้หน้าต่าง ไอ้เพื่อนไม่ลง
Op 4, last stop standing.
นอนนอนนอนเดี๋ยวไปเดียว
โอ้ยทันทัน
ได้อยู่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 
ทันทัน
Bomb defusing
โอเค
โอ
device is
โอ้
เค
disabled.
เฮีย
Mission successful.
เอาหลุดบิด
ไอ้สัส เหนื่อยเหี้ยชา